ตอบคำถามนี้นะคะ รถปีแรกทำชั้น หนึ่ง ปี สองทำสองบวก แล้วถ้าปีที่ สาม สามารถกลับมาทำชั้น หนึ่ง ได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะ เพราะว่าประกันรถยนต์นะคะ เป็นประกันแบบปีต่อปีอยู่แล้ว แต่มีเงื่อนไขที่ว่ารถของลูกค้านะคะ ถ้าอยากจะกลับมาทำชั้น หนึ่ง เงื่อนไขแรกคือ อายุรถต้องไม่เกินเงื่อนไขที่ชั้น หนึ่ง รับประกัน บางบริษัทอาจจะรับแค่ สิบ นะคะ และปัจจุบันบางบริษัทเนี่ยขยายมาถึง สิบห้า และบางบริษัทก็ขยายมาถึง ยี่สิบ ด้วยค่ะ แต่มีเงื่อนไขหนึ่งที่เราจะต้องระวังนั่นก็คือว่าการกลับมาใช้ประกันชั้นหนึ่งเราจะต้องตรวจสภาพรถนั่นก็คือถ่ายรูปรถนั่นเอง ดังนั้นต้องมั่นใจนะคะว่ารถของเราไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชน หรือเกิดความเสียหายมาก่อนที่จะกลับมาทำประกันชั้นหนึ่ง เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะเช็คเบี้ย อยากจะรู้ว่ารถของเราควรจะทำประกันชั้นไหน หนึ่ง สองบวกสามบวกหรือ สาม ดีนะ ตัดสินใจไม่ได้คิดไม่ออกนะคะ เข้ามาที่โปรไฟล์ครูเอ๋สามารถที่จะทักมาสอบถามได้ ครูเอ๋และทีมงานยินดีดูแลและให้คำแนะนำค่ะ ครูเอ๋วัชราวลีเอกเอ๋ประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล